พาไปดูรายงานพิเศษในเรื่องของทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้เร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจในอำเภอกันทรลักษ์และภูสิงห์ซึ่งอยู่ตามแนวชายแดนเพื่อสร้างความมั่นใจแก่นักลงทุนยืนยันอำเภอหลักของศรีสะเกษยังคงไม่ได้รับผลกระทบมีความปลอดภัยและสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ตามปกติรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
บรรยากาศที่ดูตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษได้ลดลงจากผลของการประชุม จี บี ซี อย่างต่อเนื่อง ข้อตกลงมีนัยสำคัญมุ่งเน้นเรื่องความมั่นคงและการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์พร้อมทั้งแก้ไขการค้าที่หยุดชะงักหวังฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนท้องถิ่นให้ค่อยๆเปิดตัวค่อยๆขยายไปยังจุดอื่นตามแผนของจังหวัดที่มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้นักลงทุนและนักท่องเที่ยวเป็นลำดับแรก ผู้ประกอบการค้าส่งรายใหญ่เริ่มหันกลับมาโฟกัสตลาดภายในประเทศอีกครั้ง ขณะที่กลุ่มผู้ค้ารายย่อยบริเวณแนวชายแดนซึ่งมักค้าขายกับชาวกัมพูชาที่เดินทางเข้ามาซื้อของในตลาดไทยกำลังขาดสภาพคล่อง หอการค้าช่วยเหลือโดยการเปิดพื้นที่ตลาดถนนคนเดินให้เข้ามาขายของแทนชั่วคราวอีกทั้งหาตลาดทดแทนให้ผู้ประกอบการรายย่อยสามารถนำสินค้าไปจำหน่ายในพื้นที่อื่นได้
เดิมทีเนี่ยนะครับแม้ว่าจุดผ่านแดนช่องสะงำจะอยู่ในพื้นที่อำเภอภูสิงห์ก็จริงนะครับแต่ เราก็ พี่น้องในพื้นที่จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้พึ่งพา จุดนี้เป็นหลักนักก็มีอยู่บางส่วนที่ที่สามารถพึ่งพาในการส่งออกหรือนำเข้า สินค้าทางการเกษตรระหว่างประเทศนะครับ แต่นี้ว่าพี่น้องในพื้นที่เนี่ยเขาสามารถหากว่าสถานการณ์มีความมั่นคงปกติเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าพี่น้องในพื้นที่เนี่ยนะครับจะสามารถดูแลตัวเองแล้วก็ บริหารจัดการภายในพื้นที่ได้นะครับขอขอเพียงแต่ให้เกิดความมั่นใจนะครับซึ่งแผนที่เราเคยเตรียมไว้นะก็จะมีการพัฒนานะครับปรับปรุงในส่วนของการค้าชายแดนให้มีตลาดภายในนะครับ
แม้การค้าชายแดนจะสะดุดแต่สถานการณ์ในกลุ่มเกษตรกรฝั่งไทยยังไม่วิกฤตเนื่องจากช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังซึ่งเป็นสินค้าหลักที่ไทยนำเข้าจากกัมพูชาเพื่อเข้าสู่โรงงานแปรรูป ขณะเดียวกันราคาผลผลิตในพื้นที่การเกษตรของศรีสะเกษเองกลับสูงขึ้นจากภาวะขาดแคลน ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวมีมาตรการเน้นสร้างความปลอดภัยและปรับปรุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และสร้างระบบการดูแลรักษาวัตถุโบราณอันทรงคุณค่า
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้เรามีการจัดงาน เรียกว่างาน หนึ่งอำเภอหนึ่งเทศกาลสร้างสรรค์นะครับงานทุเรียนผลไม้หรือของดีกันทะลักเนี่ยเราจัด สิบวันสิบคืนก็จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกมิถุนาถึงวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับ ส่วนมันก็ผลผลิตในพื้นที่เรามันถือว่าน้อย นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่พี่น้องเรายางพาราเองก็ในในโซนในนะครับในโซนที่เป็นดินแดงเนี่ย เราเปลี่ยนจากยางพาราเปลี่ยนจากมันสำปะหลังมาเป็น ทุเรียนเยอะนะครับในช่วงระยะสั้นนี้ครับเราจำเป็นต้อง ใช้ศักยภาพของเราใช้จุดแข็งของเราในการที่จะฟื้นฟูนั่นก็หมายความว่าในเมื่อการท่องเที่ยวเชิง ชายแดนหรือการค้าชายแดนมันไปไม่ได้ในช่วงนี้ก็จำเป็นต้องมาใช้ การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่เราซึ่งเป็นจุดแข็งเรามีสวนเงาะสวนทุเรียน สวน กาแฟนะครับที่สามารถที่จะมานั่งจิบดูบรรยากาศโดยเฉพาะหน้าปลายฝนต้นหนาว
มูลค่าการค้าชายแดนของศรีสะเกษอาจไม่สูงเท่าจังหวัดอื่นเช่นมุกดาหารหรือสระแก้วแต่การเปลี่ยนแปลงบริเวณชายแดนในครั้งนี้ส่งผลต่อวิถีชีวิตและเศรษฐกิจฐานรากในอำเภอกันทรลักษณ์และภูสิงห์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะเดียวกันภาครัฐร่วมกับภาคเอกชนระดมสรรพกำลังจัดตั้งทีมเฉพาะกิจด้านเศรษฐกิจ มีเมนพอยต์ซื้อขายภายในประเทศเพื่อแก้ปัญหาการค้าขายที่หยุดชะงักให้กลับมาดำเนินการได้อย่างเต็มรูปแบบตามมติของฝ่ายความมั่นคง จังหวัดศรีสะเกษได้ดำเนินการตามแผนเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการปิดด่านช่องสงามอีกครั้ง เร่งระบายพืชผลทางการเกษตรและฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ทีมข่าว NBT ภาคอีสานรายงานจากจังหวัดศรีสะเกษ